นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะฮะผมธนชัยสานิชัยกูล เป็น ในช่วงนี้เป็นของบริษัท NINE นะฮะในฐานะประธานกรรมการบริษัท นะครับก็จะมาร่วม ชี้แจงในงาน OppDay นะฮะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่จะอัปเดตให้กับนักลงทุนได้เข้าใจนะครับยังไงก็ตามก็จะมีคนที่จะอธิบายรายละเอียดลงทั้งหมดนะฮะก็คือคุณเกษรี นะครับ President ของสายนี้นะครับก็จะขออนุญาตให้คุณเกษรีเล่า กิจกรรมต่างๆของ NINE ในครึ่งปีแรกแล้วก็ งานในครึ่งปีหลังที่เตรียมตัวไว้แล้วก็ส่วนที่เราได้ลิขสิทธิ์ต่างๆกับต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับครับเชิญคุณเกษรีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ฉันจะขอเริ่มจาก ครึ่งปีแรกนะคะว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นที่เด่นๆค่ะ ในภาพรวมของอุตสาหกรรมนะคะ ยังมีการเติบโตอยู่นะคะ คาดว่าปี54เนี่ยตลาดของสำนักพิมพ์ก็จะยังเติบโต ประมาณ5% นะคะ แล้วก็มีมูลค่าประมาณ 21,000 ล้านถึง 22,000 ล้านทั้งตลาด แต่ว่าสำนักพิมพ์ขนาดเล็กเนี่ยก็จะมีอัตราการขยายตัวลดลง ก็จะเห็น ข้างบนสุดนะคะของกราฟเป็นรายได้รวมของหนังสือนะคะ ก็มีการเพิ่มขึ้นแต่ว่าอัตราของการเพิ่มเนี่ยก็ไม่ได้กราฟก็ไม่ได้พุ่ง ชันมากนะคะแต่ว่าต่อเนื่องมาโดยตลอดที่มีการเติบโต นอกจากนี้เนี่ยในวงการหนังสือนะคะก็มีปัจจัยที่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าน อยู่หลายเรื่องนะคะ เริ่มจากนโยบายการส่งเสริมการอ่านของรัฐ ทำให้มีทศวรรษแห่งการอ่านนะคะซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 52 ถึง 56 โดยเป้าหมายของรัฐเนี่ยต้องการให้คนไทยเนี่ยอ่านหนังสือเพิ่มจากปีละ 5 เล่มเป็น 10 เล่มนะคะ แล้วก็มีมาตรการทางภาษีที่ได้ออกมาแล้วนะคะเป็นพระราชกฤษฎีกาลดหย่อนภาษีในการบริจาคหนังสือเข้าสู่สถานศึกษาหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆทั้งกับ เอกชนนะคะนิติบุคคลแล้วก็รายบุคคลด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ย ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้รับการคัดเลือกจากยูเนสโกนะคะให้เป็นมหานครแห่งการอ่านในปี 2556 นะคะซึ่งก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีงบ เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านเนี่ย280 ล้านแล้วก็เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 54 นี้เป็นต้นไปก็จะเป็นโอกาสของผู้ที่อยู่ในธุรกิจสำนักพิมพ์ทั้งหลายนะคะ มีสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยท้าทายก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะมีผลทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไป เราจะเห็นว่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีก็เกิดมีสมาร์ทโฟนนะคะมี iPad มี iPhone มีเรื่องของแท็บเล็ตเกิดขึ้น มีการใช้ e-book อ่านจาก e-book นะคะถ้าเรามองจากเหตุการณ์ทั่วโลกเนี่ยอย่างที่อังกฤษก็มีการใช้ iPad ในการอ่านหนังสือถึง 38% นะคะของเมืองไทยก็มีผู้นิยมมากขึ้นแต่ว่าจำนวนเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ โซเชียลมีเดียเรื่องของ social networking ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะคะเป็นกระแสที่หลายๆคนก็ใช้สิ่งเหล่านี้ในการทำการตลาด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือ สิ่งที่สำนักพิมพ์ทั้งหลายนะคะจะต้องปรับตัวแล้วก็ใช้มันให้เป็นโอกาสนะคะ ก็เหมือนกับทางเราซึ่งแนวทางของเราก็คือการทำเนื้อหาคอนเทนต์แล้วก็ไปสู่ทุกแพลตฟอร์ม นะคะ สำหรับเรื่องของตัวเลขนะคะ ในภาพรวมของครึ่งปีแรกเนี่ย ยอดขายรายได้หลักนะคะใหญ่สุดยังมาจากสื่อสิ่งพิมพ์สำหรับเด็กนะคะ 44% เป็นเรื่องของการให้บริการสิ่งพิมพ์ต่างประเทศ 33% แล้วก็เป็นจาก Pocket Book ที่ผู้ใหญ่ อ่านเนี่ยนะคะ 20% นอกนั้นเป็นรายได้อื่นๆ 3% รวมรายได้148ล้านนะคะในครึ่งปีแรก ผลการดำเนินงานนะคะในเรื่องของรายได้ของครึ่งปีแรก รายได้ของจากการขายหนังสือเนี่ยเพิ่มขึ้น 3% นะคะ จาก 93 เป็น 95 ล้านเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะคะ รายได้จากการให้บริการเพิ่มขึ้น 13% นะคะจาก 42 เป็น 48 อันนี้ส่วนใหญ่เราเป็นการเรื่องของบริการหนังสือต่างประเทศ ปีที่แล้วมีผลกระทบจากเรื่องเหตุการณ์ทางการเมืองนะคะปีนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ดีนักธุรกิจก็ดีก็กลับมาเมืองไทยนะคะมาเที่ยวมากขึ้นมาลงทุนมากขึ้น แล้ว โดยรวมก็คือขึ้น140เป็น144ล้านจาก135ล้านก็คือเพิ่มขึ้น 6% ค่ะ ทางด้านต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ต้นทุนสินค้า และบริการต้นทุนสินค้านะคะเพิ่มขึ้น 17% นะคะจาก 62.6 เป็น 73 ล้านอันนี้ก็เกิดจากการที่เรามีหนังสือใหม่ที่ออกมาซึ่งในช่วงต้นเนี่ยต้นทุนจะสูงกว่านะคะเพราะว่าเราจะต้องพิมพ์จำนวนให้มากเพื่อแพร่หลาย แล้วก็มีต้นทุนของบริการนะคะเพิ่มขึ้น 8% จาก 27 เป็น 30 ล้านนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 10% รวมแล้วต้นทุนและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 8% จาก122ล้านนะคะเป็น132ล้านค่ะ ด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้น 6% เป็น148ล้านแล้วก็ค่าใช้จ่าย ต้นทุนต่างๆที่รวมกันแล้วขึ้น 6% เนี่ยนะคะ ผลกำไรนะคะ net profit กำไรสุทธิของครึ่งปีแรกเป็น 11.36 ล้านนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันปีที่แล้วที่ 10.87 ล้านก็เพิ่มขึ้น 4% ค่ะ เหตุการณ์เด่นๆหรือเรื่องเด่นๆหนังสือเด่นๆที่ออกมานะคะในช่วงครึ่งปีแรก ที่น่ายินดีก็คือเราหนังสือของสำนักพิมพ์ Nation Book นะคะได้รับรางวัลจากสมาคมผู้จัดพิมพ์ ของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นรางวัลเมื่อปี 10 แต่ว่าเขามาประกาศแล้วก็แจกให้เราปีนี้นะคะ โดยเราได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยหนังสือชื่ออ่านคนได้ใช้คนเป็นนะคะเป็นหนังสือแปลของโจอี้ยับซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้าน โหราศาสตร์และฮวงจุ้ยนะคะและปรากฏว่าหนังสือที่เราส่งประกวดเนี่ยก็คือได้หมดนะคะเพราะว่าเป็นหนังสือของโจอี้ยับมีรางวัล Merit Award นะคะก็เทียบเท่ากับรางวัลชมเชย ก็มีเรื่องฮวงจุ้ยภายในบ้านก็ได้รับรางวัลฮวงจุ้ยภายนอกบ้านก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ นอกจากนี้สำหรับกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกนะคะหนังสือฮวงจุ้ยภายนอกบ้านของโจอี้ยับก็ได้รับรางวัลประจำปีนี้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นรางวัลบรอนซ์ ในกลุ่มหนังสือ ธุรกิจการบริหารการจัดการนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกเรามีหนังสือที่เขียนโดยผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นเรื่องเด่นๆเนี่ยมา หลายเล่มเหมือนกันแล้วทุกเล่มก็เป็นเรื่องเล่มที่ขายดีนะคะ เช่นเรื่องของจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ หรือเรื่องของ Buffettology เรื่องของบัฟเฟตนะคะแล้วรวมถึงเรื่องของเอ็ดเวิร์ด เดโวโนด้วยที่มีออกมาในครึ่งปีแรกนะคะ กลุ่มหนังสือด้านท่องเที่ยวมีฮอยอันหวานเย็นเกี่ยวกับ เวียดนามนะคะแล้วก็อิ่มหลักร้อยอร่อยริมทางเป็นหนังสือท่องเที่ยวซึ่งอยู่ในกระแสของตลาด ด้านหนังสือที่ขายดีมากๆนะคะติดท็อป 10 ของ C1 นะคะ เป็นด้านสุขภาพค่ะคือหนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้นซึ่งอันนี้เป็นเล่ม3แล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องล้วงลึกทางรอดมะเร็ง ของคุณหมอสมหมายที่อยู่ที่สิงห์บุรีซึ่งโด่งดังมากเพราะว่า ท่านรักษามะเร็งบางประเภทได้หายขาดนะคะ กลุ่มที่เป็น นิยายนะคะนิยาย ที่เด่นของเราเนี่ยคือกลุ่ม NB Horror อันนี้เป็นหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ ซึ่งได้รับความสนใจจากแฟนประจำแล้วก็ที่